วันนี้วันพระพามาทำบุญครับ ทุกคนครับ เข้าวัดทำบุญกันนะครับวันนี้วันพระใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระในโบสถ์นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นองค์พระนอน เราก็จะมาขอพรกันนะครับ อันนี้ปางประทานพร นะครับ อันนี้เอาบุญมาฝาก นะครับ ช่วงโควิดครับคนไม่เยอะเลยครับ นะครับวันนี้จะพามาไหว้พระกราบพระ คนจะไม่เยอะนะครับช่วงโควิดอยู่นะครับ นะครับ ช่วงโควิดครับคนไม่เยอะเลยครับ หลวงพี่ก็มาตีระฆังแล้วครับได้เวลาสวดมนต์แล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราจะมาสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับในโบสถ์นี้ครับ นี่มาเห็นต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับลีลาวดีครับ สีขาวต้นใหญ่มากเลยครับสวยมากครับ ดอกสีขาวสวยๆเลยครับ ครับนะครับแล้วก็นี่อีกต้นนึงครับ เป็นดอกสวยมากเลยครับลีลาวดีครับ